แล้วก็นมแม่มีนมแม่ส่วนหน้า แล้วก็นมแม่ส่วนหลัง ถ้านมแม่ส่วนหน้าเนี่ยค่ะ ถ้าลูกกินเข้าไปแล้วส่วนใหญ่จะเจอว่าเด็กที่แบบกินแป๊บๆนะคะ แล้วก็แบบว่าปล่อยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบหลับไปเงี้ยจะได้แต่นมส่วนหน้า ถ้าลูกได้รับแต่นมส่วนหน้า นมแม่ส่วนหน้านะคะ จะเป็นนมแม่สีใสๆและหยดออกมานะคะ หยดแรกๆน้องค่ะจะได้รับนะคะในส่วนของน้ำตาลแลคโตสแล้วก็น้ำในปริมาณที่เยอะนะคะแม่ส่วนหน้านี้นะคะ มีน้ำเป็นส่วนประกอบอยู่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จึงเป็นเหตุผลที่ว่าไม่มีความจำเป็นอะไรใด ๆ ที่จะต้องไปป้อนน้ำตามแต่อย่างใด สมมติว่าลูกของคุณแม่กินแต่นมแม่ส่วนหน้าได้แต่นมแม่ส่วนหน้า คุณแม่จะผ่านอนแป๊บๆแล้วก็ไม่อยู่ท้องถ่ายเป็นน้ำถ่ายเป็นฟองถ่ายสีเขียวถ่ายก้นแดงที่แบบถ่ายบ่อย จะเจอว่าแบบเป็นเหมือนมูกๆนะคะ เคลือบอุจจาระออกมา คือเกิดจากการที่ลูกของเราค่ะถ่ายบ่อย และผนังลำไส้ค่ะมันหลุดออกมาด้วย เจอแบบนี้ให้คุณแม่แก้โดยการที่ให้ลูกดูดน้ำนมแม่ค่ะนานขึ้น เต้าละ สิบห้า นาที สอง เต้ารวมกัน สามสิบ นาที เพื่อให้ลูกได้ถึงนมแม่ส่วนหลัง นมแม่ส่วนหลังนะคะ จะประกอบไปด้วยโปรตีนนะไขมันจะอิ่มท้องอ่าถ้าสมมุติว่าลูกของคุณแม่ดูดนานนะคะ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีจะได้รับถึงนมแม่ส่วนหลัง เพิ่มน้ำหนักตัวลูกของคุณแม่ ดี เอช เอ แล้วก็บำรุงสมองบำรุงสายตาให้กับลูกของเราหายนะคะ เป็นลักษณะแบบสีเหลืองทอง แล้วก็มีเป็นเหมือนแบบเม็ดมะหนามันเหมือนแบบเป็นเม็ดมะเขือคุณแม่ก็จะบอกลูกอือเป็นเม็ดมะเขือสุดคือให้ลูกกินนมแม่ทั้งนมแม่ส่วนหน้าแล้วก็นมแม่ส่วนหลัง